กราบสวัสดีครับวันนี้ผมเต้นะครับจากช่องฮ่องเต้ Style ครับวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้ก็ทักทายกันยามแลงครับตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งนาครับอ่าอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเนาะวันนี้ก็แวะมาคุยมาทำคลิปในหัวข้อที่ว่า โควิดเนี่ยพรากอะไรไปจากคุณบ้างครับวันนี้ก็อยากจะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ที่มีโอกาสรับชมคลิปผมแล้วก็ได้มีโอกาสเป็นผู้ติดตามผมเนี่ยก็อยากจะให้มาแชร์กันครับวันนี้ผมก็จะมาแชร์ในส่วนของผมเพราะว่า จริงๆเนี่ยอยากจะคุยในหัวข้อเนี่ยเพราะอย่างก็เพราะว่าเขาเจอกันทุกคนทุกคนเจอว่าโควิดเนี่ยที่ผ่านมาประมาณเกือบปีเนี่ยมันมันพรากอะไรอย่างไปจากไปจากเขาพ่อง แต่ก็ไม่ได้อยากให้ให้คนต้องต้องเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากนะมากนักนะครับก็เป็นเรื่องที่โอเคแหละมันอาจจะพรากพรากพรากสิ่งที่บางอย่างไปจากเขาแต่มันก็มาเติมเต็มให้เราเหมือนกันครับอยากจะมองทั้งมาเติมเต็มกำลังใจให้กันแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ครับโอเคครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแชร์ในในในส่วนของผมนะครับก็ ผมเนี่ยโควิดเนี่ยพรากอะไรอย่างจากผมพ่องนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่า อย่างแรกที่พรากไปเลยก็คือว่า พรากกะอาพราก บ้านเกิดครับบ่ได้กลับบ้านครับบ่ได้เจอ อ่าครอบครัวเนาะบ่ได้กลับบ้านที่ จังหวัดอำเภอเถินจังหวัดลำปางครับสิ่งนี้แหละมันเป็นสิ่งที่พรากพรากไปจากผมก็คืออ่าอ่าไม่ได้ไม่ได้กลับบ้านที่เถินเนี่ยครับก็คือก็คือครอบครัว นั่นแหละมันก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้กลับผมนะไม่ได้กลับบ้านที่เถินนะมามาครบปีแล้วครับเพราะเพราะว่าตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่นนทบุรีกรุงเทพเนาะก็ไม่ได้กลับบ้านเลยครับรู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งนี้โควิดนี่แหละมันพรากสิ่งนี้ไปจากผมครับคือครบปีแล้วจะครบปีแล้วที่ผมไม่ได้กลับบ้านก็รู้สึกว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่พรากไปเพราะว่าผมยังยังยังทุกคนแหละครับการที่ได้กลับบ้านอย่างน้อยมันก็เป็นการเติมกำลังใจเป็นการเติมไฟเติม ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวเราที่เวลามาทำงานต่างบ้านต่างเมืองเนาะได้กลับบ้านไปก็ได้รู้สึกว่าได้เจอญาติพี่น้องได้เจอพ่อแม่ได้เจอสิ่งแวดล้อมที่เขาจากมาเนี่ยมันก็เหมือนเติมเต็มให้เรานะฮะครับจริงๆผมก็ผมก็เข้าใจสถานการณ์นะครับว่าเอ้ยโควิดมันอาจจะ เป็นเป็นอะไรอย่างเงี้ยตามความมาตรมาตรการของรัฐเนาะมันก็ต้องเป็นการว่าจะมีการกักตัวหรือว่าอย่างเงี้ยเพราะเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงครับเราก็เลยอยากจะต้อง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 ทำในจุดๆนั้นอ่า นี่แหละครับก็เป็นสิ่งที่พลาดไปจากผมแต่ถามว่าโอเคแหละอาจจะอาจจะโทรคุยกับพ่อแม่หรือได้เจอพ่อแม่บ้างบางทีอ่าผมผมไม่ได้กลับบ้านแต่ว่าผมไปเจอพ่อแม่ที่เชียงใหม่ครับตอนประมาณ หลายเดือนที่แล้วละอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เออที่ยังมาทดแทนกันได้นะครับก็คือเติมเต็มเนาะแต่ว่าบ้านเนี่ยไม่ได้กลับมาหนึ่งปีแล้วครับที่อำเภอเถินก็บอกว่าตอนนี้เปลี่ยนไปนักขนาดไหนแล้วครับวันนี้ก็เลยนั่นแหละครับพอมันเป็นหัวข้อแบบที่ได้พากอย่างไปแล้วมันเป็นไม่ได้กลับบ้านเนี่ยวันนี้ก็เลยมาถ่ายทุ่งนามาถ่ายมาอยู่กับทุ่งนามาอยู่กับธรรมชาติอย่างน้อย ได้เห็นใบไม้ใบเข้าก็รู้สึกดีขึ้นรู้สึกว่าได้ได้กลิ่นอายของความเป็นบ้านเฮาครับนั่นแหละครับอันนี้ผมได้แชร์ไปแล้วนะแล้วของแล้วของทุกคนล่ะครับว่าโควิดเนี่ยมันพรากอะไรจากเฮาพ่องเพราะว่าผมอยากจะรู้อยากจะ อย่างน้อยมันก็เป็นข้อมูลแหละได้มาแลกเปลี่ยนกันว่าเฮ้ยทุกคนเจออย่างว่าโควิดเนี่ยมันพรากอะไรจากคุณบ้างเออมันพรากอะไรจากคุณพ่องครับนั่นแหละฮะถ้าใครได้ดูคลิปนี้ก็ถ้าอยากจะแชร์ก็แชร์ได้นะครับถ้าใครถ้าใครดูบ่ได้ก็บ่เป็นอย่างครับอย่างไรก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับช่วงนี้ก็เริ่มออกไปไหนได้แล้วเริ่มแบบทุกคนเริ่ม ไปไหนไปร้านร้านอะไรอย่างก็เปิดหมดแล้วครับก็นั่นแหละฮะเดี๋ยวผมไว้มีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ออกไปแชร์ข้อมูลหรือว่าไปสอบถามคนอื่นที่ว่าเฮ้ย บอกว่าจะเป็นเรื่องโควิดหรือว่าเรื่องทั่วไปเรื่องชาวเหนืออย่างเงี้ยครับก็ไว้มาแชร์กันเนาะก็วันนี้ก็จะอัดคลิปประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหัวข้อต่อไปผมอยากจะควรชวนทุกคนมาคุยนะฮะในส่วนของหัวข้อที่ว่าทำไมศิลปินภาคเหนือหรือเพลงภาคเหนือเนี่ยถึงได้รับความนิยมครับ อ่ามัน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 มีมันเป็นเหตุปัจจัยอย่างพ้องก็อยากจะมาคุยในหัวข้อนี้ต่อไปในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ตัวนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย